สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องน้องพิมพระบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้จะเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบสาม แล้วนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ องค์นี้สวยมากเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปองค์ที่สองนะคะ ด้านข้างค่ะ ข้างหลังนะคะ อีกข้างจ้า หมายเลขที่สองนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สามนะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่สามนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สี่นะคะ ฐานจ้า ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่สี่นะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามผ่าน ไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ หรือสะดวกเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ต่อไปหมายเลขที่ห้านะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่ห้านะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่หกนะคะ ด้านข้างจ้า ข้างหลังนะคะ อีกข้างค่ะ หมายเลขที่หกนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่เจ็ดนะคะ ด้านข้างจ้า ข้างหลังนะคะ อีกข้างค่ะ หมายเลขที่เจ็ดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่แปดนะคะ หลวงพ่อคล้ายนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่แปดนะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่เก้านะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่เก้านะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบนะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ไม่ปิดให้เล่นๆนะคะ ต่อไปหมายเลขที่สิบเอ็ดจ้า หลวงปู่โต๊ะนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสองนะคะ ด้านข้างจ้า ข้างหลังนะคะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่สิบสองนะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสามนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบสามนะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสี่นะคะ ฐานจ้า ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่สิบสี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบห้านะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบห้านะคะ ห้าร้อยบาทจ้า สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ